อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ เพื่อนใน TikTok นะ วันนี้ผมเอาวัตถุมงคลมาให้ทุกคนได้ศึกษาเรียนรู้กันอีกแล้วนะ กับวัตถุมงคลชื่อรุ่นนี้นะครับ เหรียญสาริกาพัดยศนะหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกโม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ วัตถุมงคลรุ่นนี้นะครับสร้างน้อยนะ ถ้าจะไม่ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า ชุดเท่านั้นนะ ชื่อดีนะครับ พี่ดีดีเหรียญสวยมากนะ อ่ะ มาดูกันนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเหรียญแรกมาดูกันเลย อือหือนี่นะครับ เป็นเนื้อ อ่าทองทิพย์นะครับ ทองทิพย์ซาตินนะ ลงยาจีวรแบบนี้เลยนะครับ สวยๆสดๆแบบนี้เลย หน้าหลวงพ่อจะชัดมากๆนะครับ นี่เห็นไหมโอ้โห นะครับ ดูแค่วาตาก็ สุดยอดแล้วนะครับ เหรียญมีชีวิตจริงๆ วัตถุมงคลหลวงพ่อพัฒน์นะครับ มีหลายรุ่นที่สร้างขึ้นมานะครับ แต่มีน้อยรุ่นมากที่จะสร้างขึ้นมาได้สวยแบบนี้นะ วัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์นะ เรื่องของอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะอ่าเรื่องของ อ่าพานุภาพของวัตถุมงคลนะครับ ไม่ต้องพูดถึงเพราะว่ามีประวัติมีประสบการณ์มาให้เรียนรู้กันนะครับ ด้านหน้าจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สังเกตดูนะ ด้านหน้าจะเขียนว่าพระครูนิวิตปุญญากรนะครับ ปุญญากรสวยจริงๆนะ มาดูด้านหลังนะครับของเหรียญนี้ดูโดยรวมกันก่อนนะครับ ก่อนที่จะเราจะเขาเรียกว่าซูมให้ดูนะ เขียนว่าสาริกาพัฒน์ทรัพย์นะครับ จะสังเกตดูจะมีเลข code number สวยมากนะครับ นี่คือเลข code number หนึ่งหนึ่งนะ เป็นที่หนึ่งเลยนะครับ แล้วก็มีนี่นกด้วยนะครับ ด้านหลังเป็นสาริกาสองเห็นเห็นไหมนะครับ เป็นสาริกานะอ่ากี่ตัวไม่รู้นะครับ สังเกตดูแล้วก็มีดอกบัวตรงกลาง นะครับ สวยจริงๆนะ และที่สำคัญนะครับ ก็ตอกตรงนี้ด้วยทอทหารนะครับ ให้รู้ว่าเป็นเนื้อทองทิพย์นั่นเอง อายุหนึ่งร้อยปี วัดห้วยด้วนนะครับ อำเภอหนองบัว จังหวัดนครสวรรค์ สุดยอดนะครับ ดูยันนะ คมทุกจุด คมทุกจุดรุ่นนี้สวยมากๆนะ ผมมีให้เรียนรู้ให้ศึกษากันหลายเหรียญนะครับ แต่คลิปนี้นะครับ เป็นคลิปแรกของอ่าสาริกาพัดยศนะครับ ฝากแชร์ด้วยนะ เดี๋ยวเราไปตามดูกันคลิปที่สองนะครับ ว่าผมจะเอาเนื้ออะไรมาให้ทุกคนได้ดูนะครับ ฝากไว้ด้วย ผมมาสินอินดี้ ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ เจอกันคลิปต่อไป อ่ะสวัสดีครับ เดี๋ยวมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรุ่นสาริกาพัฒน์ทรัพย์นะครับ นี่อาเหรียญวัตถุมงคลของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโมนะครับ มาดูเหรียญที่สองกัน เห็นไหมอ่าดูแววตาของหลวงพ่อนะครับ คมชัดมากๆ แล้วก็เป็นเงาแบบนี้แน่นอนนะครับ คือเนื้อซาตินนั่นเองนะครับ เหรียญนี้ทุกคนได้ดูนี่คือเนื้อทองแดงซาติน สวยไหมสวยมากๆนะครับ ดูนะ ดูให้ชัดนะ เป็นงานศิลปะจริงๆ ดูแค่จีวรนะครับ ดูแค่จีวรอ่า เห็นไหมโอ้โหละเอียดมากๆนะครับ จีวรเป็นแบบไข่ปลานะครับถ้าใครสังเกตดูส่องดูชัดๆนะอ่าจะรู้นะครับว่างานเขาปานี่จริงๆนะครับรุ่นนี้ โอ้โหผมดูแล้วเพลินเลยนะดูเกศาของหลวงพ่อนะครับอ่ะโอเคสวยๆนะมาดูด้านหลังครับเลข code number สามเก้าเก้าสุดยอดสวยจริงๆนะอ่ะมาดูเหรียญต่อไปนะครับนี่เป็นเหรียญเนื้อสตะนะครับลงยาส้มสวยจริงๆคุยพื้นด้วยนะครับงานลงยานี่จะคุยพื้นและคุยพื้นแบบนี้ผมชอบมากๆนะครับคุยพื้นแบบนี้คือเขาเรียกว่าจะส่องประกายให้ทุกคนได้ได้เห็นชัดนะครับว่าโอ้โหนี่คือเหรียญของ วัตถุมงคลของหลวงพ่อนะอ่ะมาดูเลข code number ด้านหลังกันครับนี่เนื้อสตะนะอย่าลืมนะนะครับเลข code number สามหนึ่งหนึ่งนะครับสามหนึ่งหนึ่งสุดจริงๆนะครับสามหนึ่งหนึ่งสุดจริงๆเมื่อกี้ดูเลข code number หนึ่งหนึ่งไปแล้วดูเลข code number สามหนึ่งหนึ่งต่ออ่ะมาเหรียญต่อไปนะครับคือนี่เลยนะโอ้โหนี่คือเหรียญสุดยอดในในในคลิปเลยนะเขาเรียกว่าเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับอาจจะดูธรรมดานะบางคนบอกว่าโอ้โหเนื้อทองแดงนะครับอืมเนื้อทองแดงก็เนื้อทองแดงพิเศษนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาเนาะอ่ะมาดูนี่ครับดูด้านหน้านะครับตอกไม่เหมือนใครเห็นไหมอ่าจะมีการตอกสาลิกาไว้สาลิกาคู่ไว้ตรงหน้าด้วยนะข้างๆนะครับอ่ะสังเกตดูที่ผมโชว์ให้ดูนะครับไอ้นี่ที่ผ่านมาไม่มีนะครับเหรียญนี้ก็ไม่ได้ตอกนะเห็นไหมอ่านะครับมาตอกเหรียญนี้ อ่ะที่สำคัญนะครับมาดูเลข code number กัน สร้าง หนึ่งพันสองร้อย เหรียญนะครับเหรียญนี้นะ หนึ่งพันสองร้อย เหรียญเนื้อนี้เลข code number เลขเก้านะครับเลขเก้าตัวเดียวนะเห็นไหม โอ้โห นะครับเหรียญที่เก้าเลขมงคลด้วยนะครับสุดยอดจริงๆนะ ทุกคนทุกท่านรู้อยู่แล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่ชื่อว่าสาลิกานะครับผมก็เป็นคนหนึ่งนะครับที่เคยนะครับใช้สาลิกาในเรื่องของการทำธุรกิจนะครับในเรื่องของการงานนะการคุยการเจรจากับผู้คนการเข้าสังคมนะครับเพราะว่าการใช้วัตถุมงคลเนี้ยผมเชื่อว่านะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ผมนี้เกิดความเชื่อมั่นในตัวเองนะครับทำให้กล้าคิดกล้าทำนะกล้าพูดนะแล้วก็ได้ผลงานออกมาได้ด้วยดีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ที่ความศรัทธาสวัสดีครับ